สวัสดีครับนักเรียนทุกคนครูชื่อนายขันธวุฒิ อะทะโนหรือว่าครูอ้นนะครับ วันนี้ครูจะมาสอนวิชาเศรษฐศาสตร์ในเรื่องภาวะเงินเฟ้อและภาวะเงินฝืด ภาวะเงินเฟ้อและภาวะเงินฝืดเนี่ยก็คือเป็นเรื่องของระบบเศรษฐกิจณเวลาใดเวลาหนึ่งที่มีปริมาณเงินเนี่ย มากเกินไปหรือว่าน้อยเกินไปนั่นเอง ซึ่งมีความสำคัญใน ชีวิตประจำวันของคนเราเป็นอย่างมากนะครับ มาเริ่มที่อย่างแรกคือภาวะเงินเฟ้อนะครับ ภาวะเงินเฟ้อหรือว่า inflation เนี่ยเป็นภาวะที่ราคาของสินค้า ของใช้ของกินอะไรต่างๆที่เราใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ย และราคาของการบริการทั่วไปเนี่ยมีราคาที่สูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ในขณะที่ปริมาณเงินในระบบเศรษฐกิจมีมากเกินไป นักเรียนเนี่ยอาจจะคิดว่า ระบบเศรษฐกิจเนี่ยมีปริมาณเงินมากเกินไปก็แบบเป็นเรื่องดีนี่ที่เรามีเงินมากขึ้น ถึงราคาสินค้าจะสูงขึ้นเราก็ซื้อได้ถูกไหมแต่มันไม่ใช่นะครับ เพราะว่ายิ่งมีปริมาณเงินในระบบเศรษฐกิจเนี่ยมากเกินไปค่าของเงินก็จะยิ่งลดลงทำให้เราต้องหาเงินเนี่ยมาเพิ่มในการซื้อสินค้าที่มีราคาสูงขึ้นนั่นเอง เหมือนที่มาเห็นเนี่ยครับก็คือมีจำนวนเงินเท่าเดิมแต่ว่าซื้อสินค้าได้น้อยลงเพราะว่าค่าของเงินมันลดลงนั่นเองนะครับ ระดับของภาวะเงินเฟ้อแบ่งออกเป็นสามระดับ ซึ่งครูเนี่ยได้ใส่อีโมจิเอาไว้แสดงถึงอารมณ์ของคนในแต่ละระดับ อย่างแรกคือเงินเฟ้ออย่างอ่อนเนี่ยคนก็จะมีความสุขเพราะอะไรเดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน เงินเฟ้อปานกลางเนี่ยเราจะเริ่มเครียดละ เงินเฟ้อระดับรุนแรงนี่คือไม่ไหวละ อยากจะแบบตะโกนออกมาดังๆนะครับนักเรียน หนึ่งเลยคือเงินเฟ้ออย่างอ่อน ระดับนี้เนี่ยราคาสูงขึ้นไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ประชาชนเนี่ยมีเงินจับจ่ายใช้สอยเป็นอย่างมาก เห็นไหมครับต่อให้เงินเนี่ย ต่อต่อให้ราคาสินค้าเนี่ยจะสูงขึ้น ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีแต่คนเนี่ยก็จะมีเงินจับจ่ายใช้สอยมากขึ้นเพราะว่า ภาวะเงินเฟ้อเนี่ยทำให้ระบบเศรษฐกิจหรือว่าเงินในมือประชาชนเนี่ย มีมากขึ้นทำให้คนเนี่ยมีเงินในการจับจ่ายใช้สอยมากขึ้นต่อให้ราคาสินค้าจะสูงขึ้นสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคนก็คิดว่าซื้อได้อยู่แล้วเพราะเงินเรามันมีมากถูกไหมครับ ซึ่ง ภาวะเงินเฟ้ออย่างอ่อนเนี่ยก็จะกระตุ้นการผลิตภายในประเทศการลงทุนทำให้เศรษฐกิจเนี่ยขยายตัวมากขึ้น นั่นเองนะครับจึงทำให้ภาวะนี้ภาวะเงินเฟ้ออย่างอ่อนเนี่ยคนเนี่ยมีความสุขเพราะว่ามีเงินใช้มากนั่นเอง สองคือเงินเฟ้อระดับปานกลางระดับนี้เนี่ยเริ่มเครียดแล้วนะครับเพราะว่าระดับราคาของสินค้าหรือบริการเนี่ยสูงขึ้น ห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ซึ่งมันสูงขึ้นมากจาก ระดับอย่างอ่อนเนี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่นี่กระโดดมาถึงมากสุดคือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งกระโดดขึ้นมาสูงมาก ปกติเนี่ยสมมติว่าเราซื้อ ขนมเลยเนี่ยห่อละยี่สิบถูกไหม ขึ้นมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอาจจะขึ้นมาเป็นสักห่อละ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ คือมันขึ้นมาสูงมากนะครับทำให้แบบ ยิ่งสินค้าและบริการเนี่ยมีราคาสูงขึ้นมากเท่าไหร่เนี่ยค่าครองชีพของคนเนี่ยก็สูงขึ้นด้วยทำให้ประชาชนเนี่ยเดือดร้อนเพราะต้องหาเงินเนี่ยมาใช้จ่ายเนี่ยมากขึ้น สามคือเงินเฟ้อระดับรุนแรงระดับนี้นี่คือแบบ จะตายให้ได้อะครับคือแบบ ราคาสินค้าสูงกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ต่อปีคือมันสูงขึ้นมากก้าวกระโดดไปเลยอะและคือสินค้าและบริการเนี่ยสูงขึ้นอย่างรวดเร็วแบบ ปกติก็สูงแล้วนี่สูงขึ้นเรื่อยๆอะครับใครแบบ จะหาตังค์ที่ไหนมาซื้อสิ่งของเครื่องใช้ใช่ไหมครับเพราะมันแพงเกิน ประชาชนเนี่ยก็จะเดือดร้อนอย่างมากก็ต้องทำงานหนักหาเงินมาใช้นู่นใช้นี่ชีวิตประจำวันของเราครับต้องซื้อทั้งของกินของใช้อะไรต่างๆถูกไหม สาเหตุของการเกิดภาวะเงินเฟ้อนะครับก็คืออุปสงค์เนี่ย มากกว่าอุปทานก็คือความต้องการซื้อเนี่ยมากกว่าความต้องการขาย เพราะอะไรคือผู้ผลิตเนี่ยใช้ทรัพยากรในการผลิตเต็มที่แล้วเนี่ยจนไม่สามารถผลิตเพิ่มได้เช่น เราเนี่ยผลิตนมออกมาขายใช่ไหมแต่แบบเราผลิตหมดแล้วเต็มที่แล้วคือมันได้เท่านี้แล้วมันสามารถผลิตเพิ่มไม่ได้ ก็จะทำให้ราคาของสินค้าและบริการเนี่ยสูงขึ้นเพราะว่าเราผลิตเพิ่มไม่ได้แล้วซึ่ง เมื่อผลิตเพิ่มไม่ได้แล้วเนี่ยปัจจัยการผลิตเนี่ยที่เราจะไปหามาผลิตเพิ่มเนี่ยมันก็จะสูงขึ้นตามเพราะว่า ปัจจัยเนี่ย มันหายากทำให้ทุนการผลิตเนี่ยมันสูงขึ้นทำให้เนี่ยค่าจ้างแรงงานเนี่ยเพิ่มขึ้นไปด้วย ทำให้ผู้ผลิตเนี่ย ต้องลดการผลิตเพราะว่าค่าจ้างมันมันเยอะเกินไปใครจะไปอยากจ้างถูกไหมครับเพราะเราต้องจ่ายค่าจ้างแรงงานเพิ่มขึ้นในแต่ละวันแต่ละวัน ทำให้สินค้าเนี่ยขาดตลาดพอสินค้าขาดตลาดเนี่ยก็ส่งผลต่อราคาสินค้าและบริการทำให้มีราคาที่แพงขึ้นหรือสูงขึ้นนั่นเอง ผลกระทบของภาวะเงินเฟ้อนะครับก็คืออำนาจของ ของเงินเนี่ยลดลงเพราะว่าอะไรเพราะว่าปริมาณเงินในระบบเศรษฐกิจเนี่ย มันมากเกินไปทำให้ประชาชนเนี่ย ต้องการหาเงินมาจับจ่ายใช้สอยเนี่ยมากขึ้น เมื่อราคาสินค้าและบริการสูงขึ้นจะส่งผลต่ออะไรค่าครองชีพของคนก็จะสูงขึ้นตามไปด้วยทำให้คุณภาพชีวิตของประชาชนลดลงเพราะต้องทำงานหนักหาเงินมาใช้ต่างๆนานาถูกไหม หากเกิดเงินเฟ้อรุนแรงเนี่ยอาจจะทำให้ผู้ผลิตเนี่ยไม่สามารถขายสินค้าได้จึงลดการผลิตลงทำให้ถึงขายสินค้าไม่ได้เพราะว่า เมื่อเกิดเงินเฟ้อเนี่ยราคาสินค้าเนี่ยมันสูงขึ้นถูกไหมครับผู้ผลิตก็อยากจะผลิตเพราะราคามันสูงอยากจะขายแต่กลับกันคือผู้บริโภคเนี่ยพอราคาสินค้ามันสูงขึ้นใครมันจะไปซื้อครับเพราะมันแพงเกินไป ผู้บริโภคเนี่ยแบบไม่ต้องการซื้อหรอก ก็ทำให้การผลิตเนี่ยและการลงทุนในของประเทศเนี่ยลดลงตามไปด้วยนั่นเอง แนวทางการแก้ไขภาวะเงินเฟ้อนะครับคือนโยบายการเงินนะครับก็ต้องใช้แบบเข้มงวดเพราะว่าเราต้องรัดกุมในการใช้เงิน ซึ่งนโยบายการเงินเนี่ยก็จะมีเครื่องมืออยู่ทั้งหมดสี่อันนะครับก็คือ เพิ่มอัตราดอกเบี้ยเพิ่มการจดหมายหลักทรัพย์ของรัฐบาลเพิ่มอัตราเงินสดสำรองตามกฎหมายเพิ่มอัตรา รับช่วงซื้อรถนั่นเอง เพิ่มอัตราดอกเบี้ยคืออะไร ด้วยความที่ปริมาณเงินในมือประชาชนหรือระบบเศรษฐกิจเนี่ยมันมากเกินไปทำให้ธนาคารเนี่ยต้องออกนโยบายแบบดอกเพิ่มอัตราดอกเบี้ย คืออะไรเมื่อ ปกติทำให้คนเนี่ยอยากฝากเงินกับธนาคารมากขึ้นถูกไหมเพราะว่าอัตราดอกเบี้ยเงินฝากเนี่ยมันเพิ่มมากขึ้น คนก็อยากเอาเงินไปฝาก ฝากมากขึ้นถูกไหมแต่กลับกันการที่ธนาคารปล่อยกู้เงินเนี่ยอัตราดอกเบี้ยเนี่ยก็จะสูงขึ้นตามทำให้คนเนี่ยไม่อยากไปกู้ทำให้เป็นเสมือนว่าแบบดึงเงินจากมือประชาชนหรือระบบเศรษฐกิจเนี่ยกลับเข้าสู่ธนาคารและรัฐบาลเพื่อไม่ให้เงินเนี่ยเกิดการเฟ้อมากกว่านั้น เพิ่มการจำหน่ายหลักทรัพย์ของรัฐบาล คืออะไรปกติรัฐบาลอาจจะขายพันธบัตรอยู่แล้วถูกไหมแต่เมื่อเกิดภาวะเงินเฟ้อเนี่ยรัฐบาลอาจจะขายพันธบัตรเนี่ยมากขึ้นเพราะว่าอยากจะดึงเงินจากมือประชาชนเนี่ยกลับเข้าสู่ แบงก์หรือรัฐบาล เพื่อไม่ให้ระบบเศรษฐกิจเนี่ยมันเฟ้อเกินไปและกลับกันคือรัฐบาลเนี่ยจะซื้อพันธบัตรคืนน้อยลงเพราะไม่อยากให้คนเนี่ย ถือเงินมากเกินไป เพิ่มอัตราเงินสดสำรองตามกฎหมาย คือปกติเนี่ยธนาคารเนี่ยอาจจะปล่อยกู้แบบเป็นอย่างมากเลยเพื่อให้คนเนี่ยเอาเงินไปลงทุนแบบทำอะไรที่อยากทำจะลงทุนการค้าค้าขายร้านอาหารอะไรว่าไปแต่เมื่อเกิดภาวะเงินเฟ้อเนี่ย ธนาคารเนี่ยจะลดการปล่อยกู้น้อยลงเพื่อไม่ให้เงินในมือของประชาชนเนี่ยมีมากเกินไป แต่กลับกันคือเงินในสำรองตามกฎหมายเนี่ยเพิ่มขึ้น นั่นเอง เพิ่มอัตราการรับช่วงซื้อรถคืออะไรก็คือ ปกติเนี่ย คนเนี่ยอาจจะมีตัวสัญญา เงินสดถูกไหมแล้วเอาไปขึ้นก่อนเนี่ยธนาคารเนี่ยก็จะหักเงินจากการซื้อรถเนี่ย ปกติอาจจะหักสัก ห้าหรือสิบแต่เมื่อเกิดภาวะเงินเฟ้อเนี่ย ธนาคารเนี่ยจะหักเพิ่มเป็นสิบห้า ยี่สิบหรือยี่สิบห้าเพื่อให้เงินเนี่ยจากประชาชนเนี่ยกลับเข้าสู่ธนาคารและรัฐบาลมากขึ้นนั่นเอง แนวทางแก้ไขภาวะเงินเฟ้อก็คือนโยบายการคลังก็คือต้องใช้แบบหดตัวก็จะมีสี่เครื่องมือด้วยกันก็คือหนึ่งเลยคือเพิ่มการเก็บภาษีสองคือลดการก่อหนี้สาธารณะ สามก็คือลดการใช้จ่ายของรัฐบาลสี่ก็คือการใช้งบประมาณแผ่นดินแบบเกินดุล ใช้งบประมาณแผ่นดินแบบเกินดุลเนี่ยคืออะไรก็คือการที่รัฐบาลเนี่ยใช้จ่ายน้อยกว่า การจัดหารายได้นั่นเอง เพิ่มการเก็บภาษีคืออะไรปกติเนี่ยรัฐบาลอาจจะเก็บภาษีอยู่ที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างนี้ถูกไหมแต่เมื่อเกิดภาวะเงินเฟ้อเนี่ยรัฐบาลเนี่ยต้องการจะดึงเงินจากมือประชาชนหรือระบบเศรษฐกิจเนี่ยกลับเข้าสู่ ธนาคารหรือแบงก์มากขึ้นทำให้รัฐบาลเนี่ยเพิ่มมาเก็บภาษีจากเจ็ดอาจจะเป็น เก้า สิบ สิบเอ็ดเพื่อให้ประชาชนเนี่ยต้องจ่ายภาษีมากขึ้นเสมือนเป็นการดึงเงินออกจากมือประชาชนนั่นเอง ลดการกู้หนี้สาธารณะคืออะไรก็คือปกติรัฐบาลอาจจะกู้ยืมกู้ยืมกู้ยืม มากเกินไปไม่แบบมันเกิดหนี้ถูกไหม แต่เมื่อเกิดภาวะเงินเฟ้อเนี่ยรัฐบาลต้องลดการกู้ยืมลงเพื่อไม่ให้เกิดการเอาเงินเนี่ยไปใช้หนี้มากขึ้น สองคือลดการใช้จ่ายของรัฐบาล คือปกติรัฐบาลอาจจะใช้จ่ายมากจนเกินจนเกินไปในการลงทุนทำโครงการอะไรต่างๆ แต่เมื่อเกิดภาวะเงินเฟ้อเนี่ย รัฐบาลเนี่ยต้องลดการใช้จ่ายหรือการลงทุนต่างๆ เพื่อไม่ให้เงินเนี่ยไหลเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจมากเกินไป เพื่อหยุดภาวะเงินเฟ้อนั่นเอง
การใช้งบประมาณแผ่นดินแบบเกินดุล คืออะไร เกินดุลก็คือการที่รัฐบาลเนี่ยใช้จ่ายเงินน้อยกว่ารายได้หรือภาษีที่เก็บมาได้ ดังตัวอย่างที่เราจะเห็นก็คือรัฐบาลเนี่ยจะเก็บภาษีมาได้หนึ่งล้านบาท แต่นำเงินที่จัดเก็บเนี่ยมาใช้เพียงห้าแสนบาท ทั้งนี้ก็เพื่อ ไม่ให้เงินในระบบเศรษฐกิจเนี่ย มันมากเกินไป เพราะถ้ามากเกินไปเนี่ยทำให้เกิดเงินเฟ้อ รัฐบาล จึงแก้ไขด้วยการใช้จ่ายน้อยลง เราจะเห็นได้ตามแผนภาพคือรัฐบาลเนี่ยจะเก็บมาสองแต่ใช้จ่ายออกไปหนึ่งนั่นเอง
มาต่อกันที่ภาวะเงินฝืดนะครับภาวะเงินฝืดหรือว่า deflation เนี่ยคืออะไร ก็คือภาวะที่ราคาของสินค้าที่เราใช้ทั่วไปในชีวิตประจำวันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นของกินหรือของใช้เนี่ยรวมถึงราคาของการบริการทั่วไปเนี่ยมีราคาที่ลดลงอย่างต่อเนื่อง ซึ่งนักเรียนคิดว่าเป็นผลดีใช่ไหมครับ เพราะว่าราคาลดลงทำให้เราเนี่ยสามารถซื้อสินค้าและบริการได้มากขึ้นแต่นักเรียนต้องมาดูตรงนี้ก่อนครับ เพราะว่าปริมาณเงินในระบบเศรษฐกิจเนี่ยมันต่ำเกินไป ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อประชาชนทำให้ประชาชนเนี่ยมีเงินถือครองอยู่น้อยนั่นเอง ถ้านักเรียนไม่เข้าใจนะครับ มาดูตรงที่หมายเหตุนะครับ ก็คือประชาชนเนี่ยมีจำนวนเงินเท่าเดิม แต่ว่าซื้อสินค้าได้มากขึ้นก็จริง แต่ประชาชนเนี่ยมีจำนวนเงินไม่เพียงพอที่จะใช้ซื้อสินค้าและบริการต่างๆ ระดับของภาวะเงินฝืดนะครับแบ่งออกเป็นสามระดับเหมือนกับภาวะเงินเฟ้อเลย ซึ่งครูก็ได้ใส่อีโมจิไว้แสดงถึงอารมณ์ของประชาชนในระดับนั้นๆนั่นเอง มีเงินฝืดอย่างอ่อน เงินฝืดปานกลางและเงินฝืดรุนแรงนั่นเอง หนึ่งคือเงินฝืดอย่างอ่อน ระดับนี้เนี่ยเป็นภาวะ ที่คนเนี่ยจะมีความสุข เพราะว่าระดับราคาของสินค้าเนี่ยลดลงไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ซึ่งเป็นผลดีต่อประชาชน เพราะว่า ประชาชนเนี่ยจะได้มีเงินจับจ่ายใช้สอยมากขึ้น เช่น ตอนแรกเนี่ยเราอาจจะซื้อขนมเนี่ยอยู่ที่ห่อละ ยี่สิบ บาท อาจจะเหลือห่อละ สิบห้า บาท อะไรประมาณนี้นะครับ ทำให้เราเนี่ยสามารถซื้อขนมพวกนั้นได้เยอะขึ้น ซึ่งจะกระตุ้นให้ประชาชนเนี่ยสามารถซื้อสินค้าและบริการที่มีราคาลดลงได้มากขึ้น ทำให้เศรษฐกิจเนี่ยมีการขยายตัว เริ่มมีการลงทุนมากขึ้น ทำให้เศรษฐกิจเนี่ยฟื้นฟูได้อย่างรวดเร็ว สองคือเงินฝืดระดับปานกลางระดับนี้เนี่ยมีความเครียดละ เพราะอะไร เพราะว่า ถึงระดับราคาสินค้าจะลดลง ห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีก็จริง แต่ ถึงต่อให้สินค้ามันจะถูกแค่ไหนเราก็ไม่มีเงินไปซื้อ เพราะว่า ปริมาณเงินในระบบเศรษฐกิจมันน้อยนั่นเองนะครับ นักเรียนทำให้ประชาชนเนี่ยไม่มีเงินซื้อสินค้าและบริการ เมื่อประชาชนเนี่ยไม่มีเงินซื้อสินค้าและบริการจะส่งผลยังไงทำให้ผู้ผลิตเนี่ยขายของไม่ได้จึงลดการผลิตลง ซึ่งมันจะส่งผลกระทบต่อไป สามนะครับภาวะเงินฝืดรุนแรงระดับนี้เนี่ยเครียดมากเครียดมากๆเลยเพราะว่าระดับราคาของสินค้าเนี่ยลดลงมากกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีก็จริง สินค้าและบริการเนี่ยราคาลดลงมาอย่างรวดเร็ว แต่อย่าลืมนะครับว่าเราเนี่ยไม่มีเงินที่จับจ่ายใช้สอยเพราะว่าระบบเศรษฐกิจเนี่ยมีเงินน้อย ทำให้ผู้ผลิตเนี่ย หยุดชะงักการผลิตเพราะว่า เมื่อบริโภคไม่ซื้อสินค้าจะลงทุนไปทำไมจะผลิตไปทำไมลงไปก็ขาดทุนอยู่ดี ทำให้เกิดการว่างงานนั่นเอง สาเหตุของการเกิดภาวะเงินฝืดนะครับ แบงก์ชาติเนี่ยอาจจะพิมพ์พันธบัตรออกมาใช้น้อยเกินไปจึงไม่เพียงพอต่อความต้องการของประชาชนในการจับจ่ายใช้สอยในชีวิตประจำวัน สถาบันทางการเงินหรือว่าธนาคารเนี่ยอาจจะลดหรือชะลอการปล่อยสินเชื่อทำให้คนเนี่ยไม่สามารถ กู้เงินเนี่ยออกมาใช้ในการลงทุนต่างๆได้อย่างทันท่วงทีนั่นเอง ขาดดุลการค้าอย่างต่อเนื่องก็คือการที่เราเนี่ย นำเข้าสินค้ามามากๆแต่ว่าส่งออกได้น้อยก็เท่ากับว่าเราเนี่ยมีแต่รายจ่ายแต่รายรับของเราเนี่ยน้อยกว่ารายจ่ายนั่นเอง ทำให้สูญเสียเงินตราให้กับต่างประเทศนั่นเองนะครับนักเรียน ผลกระทบของภาวะเงินฝืด ผลกระทบของภาวะเงินฝืดเนี่ยก็คืออำนาจซื้อของเงินเนี่ยมันมากขึ้นก็จริงแต่ว่าอย่าลืมนะครับระบบเงินในเศรษฐกิจเนี่ยมันมีน้อยทำให้คนเนี่ยไม่มีเงินที่จะจับจ่ายใช้สอยในการซื้อสินค้าและบริการ การผลิต และการลงทุนเนี่ยก็จะลดลงเพราะผู้ผลิตเนี่ยขายสินค้าไม่ได้และบริการไม่ได้จะลงทุนไปเพื่ออะไรลงทุนไปก็ขาดทุนใช่ไหม แล้วก็จะเกิดปัญหาการว่างงานตามมาเพราะว่าผู้ผลิตเนี่ยไม่ต้องการจ้างแรงงานมาเพราะว่าไม่ได้มีการลงทุนทำให้ประชาชนเนี่ยมีรายได้น้อย ทำให้เศรษฐกิจเนี่ยเกิดการซบเซาและชะลอตัวนั่นเอง แนวทางแก้ไขภาวะเงินฝืดมีอะไรบ้าง หนึ่งเลยคือนโยบายการเงิน นโยบายการเงินเนี่ยก็ต้องใช้แบบผ่อนคลาย ก็คือ ตรงข้ามกับเงินเฟ้อเลยก็คือเงินเฟ้อจะมีเพิ่ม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 ใช่ไหมแล้วก็เงินฝืดเนี่ย ก็จะเป็นลดอัตราดอกเบี้ยก็คือจากเดิมเนี่ยอาจจะเก็บอยู่ที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่เมื่อเกิดภาวะเงินฝืดเนี่ยรัฐบาลลดเหลือแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เพื่อประชาชนเนี่ยมีเงินเก็บในมือมากขึ้นจะได้จับจ่ายใช้สอยได้สะดวกมากขึ้นนั่นเอง ลดการจำหน่ายหลักทรัพย์รัฐบาล ลดการ ลดอัตราเงินสดสำรองตามกฎหมายและก็ลดอัตรารับช่วงซื้อรถนั่นเอง
ลดอัตราดอกเบี้ย เดิมทีเนี่ยธนาคารอาจจะ คิดอัตราดอกเบี้ยที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่เมื่อเกิดภาวะเงินฝืดเนี่ย ธนาคารเนี่ยอาจจะลดอัตราดอกเบี้ยลงเหลือประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ทั้งนี้ก็เพื่อให้ประชาชนเนี่ย เก็บเงินไว้กับตัวเองเพราะว่าถึงจะฝากไปดอกเบี้ยเงินฝากมันก็น้อยใครมันจะฝากถูกไหม กลับกันถ้าเราเก็บเงินกับตัวเองเนี่ยสามารถใช้จ่ายได้มากขึ้น ในทางกลับกันของอัตราดอกเบี้ยเนี่ยเมื่อเราลดอัตราดอกเบี้ยลงเนี่ยคนก็จะกู้มากขึ้นเพราะว่าดอกเบี้ยเงินกู้เนี่ยมันน้อยลงทำให้คนเนี่ยอยากจะกู้มาทำกิจการจับจ่ายใช้สอยหรือว่าลงทุนต่างๆนั่นเอง ลดการจำหน่ายหลักทรัพย์ของรัฐบาลคืออะไรก็คือเดิมที่รัฐบาลเนี่ยอาจจะขายอยู่พันธบัตรเนี่ยอยู่มากเมื่อเกิดภาวะเงินฝืดเนี่ยรัฐบาลอาจจะลดการขายพันธบัตรลง กลับกันเนี่ยรัฐบาลจะซื้อคืนพันธบัตรเนี่ยมากขึ้นเพื่อประชาชนเนี่ยมีเงินในการจับจ่ายใช้สอยมากขึ้นนั่นเอง ลดอัตราเงินสดสำรองตามกฎหมาย เดิมทีเนี่ยธนาคารอาจจะปล่อยกู้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งตามแผนภาพแต่เมื่อเกิดเงินฝืดเนี่ย ธนาคารเนี่ยอาจจะปล่อยกู้เพิ่มเป็นสามเพื่อประชาชนเนี่ยกู้เงินไปลงทุนทำธุรกิจต่างๆเพื่อเศรษฐกิจเนี่ยมันดีขึ้นทำให้เกิดทำให้ไม่เกิดภาวะเงินฝืด ลดอัตราการรับช่วงซื้อรถคืออะไรก็คือการที่ธนาคารเนี่ย หักเงินจากคนที่ไปขึ้น ตัวสัญญาเงินสดเนี่ยก่อนเวลาแต่ เมื่อเกิดภาวะเงินฝืดเนี่ย แบงก์เนี่ยอาจจะ หักลด อัตราตรงนี้ลงให้น้อยกว่าเดิมเพื่อให้คนเนี่ยมีเงินเก็บในมือเพิ่มมากขึ้นจะได้นำมาจับจ่ายใช้สอย
แนวทางแก้ไขภาวะเงินฝืดอีกอย่างก็คือนโยบายการคลังต้องใช้แบบขยายตัวเพื่อให้เศรษฐกิจเนี่ย มันฟื้นตัวขึ้น หนึ่งเลยก็คือลดการเก็บภาษี สองคือเพิ่มการก่อหนี้สาธารณะเพื่อมาใช้ในการ ลงทุนโครงการต่างๆเพิ่มการใช้จ่ายของรัฐบาลต่างๆเพื่ออำนวยความสุขให้กับประชาชนในการจับจ่ายใช้สอยนั่นเอง การใช้งบประมาณแบบเกินดุล แนวทางการแก้ไขภาวะเงินฝืดอีกอย่างก็คือนโยบายการคลังแบบขยายตัวก็คือการลดการเก็บภาษีเพิ่มการก่อหนี้สาธารณะเพื่อมีเงินเนี่ยมาให้หมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจเพิ่มการใช้จ่ายของรัฐบาลก็คือ เพิ่มการลงทุนสร้างโครงการต่างๆเพื่อประชาชนเนี่ยมีความสะดวกสบายมากขึ้น การใช้งบประมาณแผ่นดินแบบขาดดุลก็คือการที่รัฐบาลเนี่ยใช้จ่ายมากกว่า การจัดเก็บรายรับนั่นเอง
ลดการเก็บภาษีคืออะไร ปกติเนี่ยรัฐบาลเนี่ยอาจจะจัดเก็บภาษีที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่เมื่อเกิดภาวะเงินฝืดเนี่ยรัฐบาลเนี่ยอาจจะลดลงเหลือแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เพื่อให้คนเนี่ยใช้จ่ายภาษีน้อยลงแต่มีเงินเก็บอยู่ในมือมากขึ้นจะได้มีเงินไปซื้อของต่างๆนานานั่นเอง เพิ่มการกู้หนี้สาธารณะรัฐบาลเนี่ย ต้องกู้ยืมเงินมากขึ้นเพื่อนำมาใช้จ่ายต่างๆในกิจการของรัฐ เพิ่มการใช้จ่ายของรัฐบาลคือรัฐบาลเนี่ยต้องลงทุนมากขึ้นในโครงการต่างๆ เพื่อให้เศรษฐกิจเนี่ย มีความเจริญและกระเตื้องมากขึ้นจะทำให้ไม่เกิดภาวะเงินฝืดนั่นเอง การใช้งบประมาณแผ่นดินแบบขาดดุลคืออะไรก็คือการที่รัฐบาลเนี่ยใช้จ่ายมากกว่ารายได้หรือภาษีจัดเก็บมาได้ ตามที่เราเห็นในตัวอย่างก็คือรัฐบาลเนี่ยจะเก็บภาษีมาได้หนึ่งล้านบาทแต่นำเงินเนี่ยมาใช้ถึงหนึ่งล้านห้าแสนบาททั้งนี้ก็เพื่อเป็นการอัดฉีดเงินเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจ ไม่เกิดการชะลอตัวแต่เกิดการฟื้นฟูนั่นเองนำเป็นภาพคือรัฐบาลเนี่ยจะเก็บมาแค่หนึ่งแต่ว่าใช้จ่ายออกไปสอง
สรุปความรู้ที่ได้ในวันนี้นะครับก็คือหนึ่งเงินเฟ้อเนี่ยเป็นภาวะที่ปริมาณเงินในระบบเศรษฐกิจเนี่ยมากเกินไปราคาของสินค้าและบริการเนี่ยมีราคาที่สูงขึ้น อำนาจซื้อของเงินเนี่ยเป็นยังไงครับก็คือลดลงนั่นเอง สภาพเศรษฐกิจเนี่ย มีการขยายตัวและหรือเฟื่องฟูมากเกินไป ผู้ที่ได้เปรียบก็คือผู้ผลิตลูกหนี้และนายธนาคารนั่นเอง สองคือเงินฝืดเป็นภาวะที่ปริมาณเงินในระบบเศรษฐกิจเนี่ยมีน้อยเกินไปทำให้ราคาสินค้าและบริการเนี่ยมีราคาที่ต่ำลง อำนาจซื้อของเงินเนี่ยเพิ่มขึ้น สภาพเศรษฐกิจเนี่ยมีการหดตัวหรือซบเซาผู้ที่ได้เปรียบก็คือผู้มีรายได้ประจำเช่น ข้าราชการเพราะว่า ข้าราชการเนี่ยมีเงินเดือนประจำต่อให้ เงินจะน้อยขนาดไหนก็จะมีเงินเดือนขั้นต่ำอยู่แล้วทำให้ข้าราชการเนี่ยสามารถซื้อของได้มากขึ้นนั่นเอง รวมถึงเจ้าหนี้และผู้ออมด้วย เราครับนี้นะครับครูก็ขอจบการเรียนการสอนไปที่นี้นะครับนักเรียนอย่าลืมไปทบทวนบทเรียนด้วยนะครับ